ทำบุญคฤหาสน์หลังใหม่ คุณชายเบนเนท ริมแม่น้ำท่าจีน เจ้าของผลิตภัณฑ์สบู่เบนเนท อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี เมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์
กดไลค์ผมทีนึงครับมา
ที่สิบหกมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา
สองสาม
บ
เรียบร้อยสองสามอีกทีนะครับหนึ่งสองสามกดไลค์ผมทีนึงครับมาหนึ่งสองสาม
จก. พาภิญโญกรุ๊ป ผู้ผลิตและจำหน่ายสบู่เบนเนท โดยผู้บริหารระดับสูงคุณชาย
เรียบร้อยครับ
สุภาภักดิ์ ปราบเล่ง พร้อมครอบครัวได้จัดงานทำบุญขึ้นบ้านหลังใหม่ ณ บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้าทับเก้า ริมแม่น้ำท่าจีน ตำบลบ้านใหม่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม
เดี๋ยวทุกท่านด้านนี้ ขยับหลบให้ผมนิด
โดยมีแขกผู้มีเกียรติทั้งพ่อค้าคหบดี
ขยับขยับหลบให้ผมเนี่ย
ผู้ประกอบการธุรกิจการค้าทั้งในจังหวัดนครปฐมอำเภอสามพราน
ด้านนี้ถอยหลังครับผมไม่ต้องโค้งครับถอยหลัง
จังหวัดใกล้เคียง
โอเค
รวมทั้งกทม
พร้อมครับอ่ะหนึ่งสองสามอีกนะครับหนึ่งสองสาม
มาร่วมงานจำนวนมาก
mini heart ทีนึงครับมาหนึ่งสองสาม
รวมทั้ง พรีเซนเตอร์สาวใหญ่คนสวย
เรียบร้อยครับ
อดีตนางสาวไทยคุณบุ๋มปนัดดา
สามอีกนะครับหนึ่งสองสามกดไลค์ผมทีนึงครับมาหนึ่งสองสาม
เจ้าของสโลแกน อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีก็มาร่วม
เรียบร้อยครับ
ให้การต้อนรับแขกและร่วมถ่ายภาพณจุดถ่ายภาพร่วมกับผู้บริหารระดับสูง
สามอีกทีนะครับหนึ่งสองสามกดไลค์ผมทีนึงครับมาหนึ่งสองสามเปลี่ยนเป็น mini heart อีกทีครับมาหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ ครับโอเคพร้อมครับมายิ้มครับหนึ่งสองสามอีกทีนะครับหนึ่งสองสามกดไลค์ผมทีนึงครับมาหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ กดไลค์อีกนึงครับมาหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับมาหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ ขยับมาด้านซ้ายตัวเองนิดนึงครับไม่ไม่กลางครับซ้ายตัวเองครับ ขยับด้านซ้ายตัวเองนิดนึงครับ โอเคครับผมมายิ้มครับมาหนึ่งสองสามอ่า mini heart ทีนึงครับมาหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับกดไลค์ผมทีนึงครับมาหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ หนึ่งสองสามกดไลค์ผมทีนึงครับมาหนึ่งสองสามขออนุญาตค้างไว้แป๊บนึงนะครับมาหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับมาครับ เดี๋ยวขอกล้องนี้ด้วยอ่ะเอากล้องนู้นก่อนก็ได้ครับ อ่ากล้องนี้นะครับมาหนึ่งอ่าหนึ่งสองสามอีกทีนะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม mini heart ทีนึงครับมาหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับกดไลค์ผมทีนึงครับมาหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ ขอกล้องนี้ก่อนนะครับมาหนึ่งสองสามอีกทีนะครับมาหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ หนึ่งสองสามอีกทีครับหนึ่งสองสามกดไลค์ทีนึงครับมาหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับสองสาม mini heart ทีนึงครับมาหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ กดไลค์ทีนึงครับมาหนึ่งสองสาม โอเคผมรูปนึงครับมาหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ กดไลค์ผมทีนึงครับมาหนึ่งสองสามค้างไว้ก่อนนะครับมาหนึ่งสองสามอีกทีครับหนึ่งสองสามเยี่ยมหนึ่งสองสามกดไลค์ทีนึงครับมาหนึ่งสองสามค้างไว้ก่อนนะครับมาหนึ่งสองสามอีกทีนะครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ ครับผมมาหนึ่งสองสามอีกทีนะครับหนึ่งสองสามค้างไว้ก่อนนะครับ โอเคพร้อมกันหนึ่งสองสามกดไลค์ผมทีนึงครับมาหนึ่งสองสามค้างไว้ก่อนนะครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับสามอีกทีครับหนึ่งสองสามกดไลค์ผมทีนึงครับมาหนึ่งสองสาม mini heart ครับผมมาหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ อ่ะกล้องนี้นะครับมาหนึ่งสองสาม mini heart ทีนึงครับมาหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ mini heart ทีนึงครับมาไม่ใช่ใช่ไหมโอเคครับมาหนึ่งสองสามเรียบร้อย โอเคพร้อมกันครับมาหนึ่งสองสามกดไลค์ผมทีนึงครับมาหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
ได้อยู่ได้อยู่
เรียบหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ อ่ามาครับมาพร้อมกันยิ้มครับผมหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ สองรอนิดนึง เรียบร้อยครับ ไม่ได้ จริงเหรอ เข้ามา ได้ ไม่ถ่ายใช่เขา ไม่ได้ใช่ได้อยู่ ได้ได้ มาครับ โอเคพร้อมกันยิ้มครับผมหนึ่งสองสามอีกทีครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ เอาเอาถ่ายถ่ายเห็นเห็น ขยับมาด้านซ้ายผมนิดนึงครับโอเคพอครับผมมายิ้มครับหนึ่งสองสามอีกทีครับหนึ่งสองสาม mini heart ทีนึงครับมาหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
นี้คุณพ่อคุณชายก็มาด้วยแต่ท่านเป็นโรคน้ำคั่งในโพรงสมอง ช่วยตัวเองไม่ได้มาหลายปีแล้วนะคะแต่ท่านมาเพื่อเป็นสิริมงคลกับลูกค่ะ แม่ก็จะอวยพรแทนพ่อด้วยนะคะ เนื่องจากวันนี้ เป็นวันฤกษ์ดีของครอบครัวคุณชายค่ะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ แม่มาเห็นแล้วปลื้มใจมากค่ะเพื่อนทุกคนก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสดีใจมากจริงๆค่ะ ก็ขออวยพรนะพ่อกับแม่ก็ขออวยพร ขอให้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยเทพไทยเทวารักษาบ้านนี้ทั้งพระแม่ธรณีพระภูมิเจ้าที่ได้โปรดอธิบาลประทานพรคุ้มครองให้ครอบครัวคุณชายแคล้วคลาดปลอดภัยจากพลันพยันตรายทั้งปวงสุขกายสุขใจ สมปรารถนา อุดมสมบูรณ์พูนสุขมั่งคั่งยั่งยืน การงานราบรื่น การเงินเฟื่องฟู สุขภาพแข็งแรง สงบสุขร่มเย็นตลอดไป และขอให้ท่านผู้มีเกียรติที่มาแสดงความยินดีกับคุณชายในวันนี้ โชคดีมีความสุขทุกทุกท่านค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับผมแม่บัว เขา ขอขอท่านฟังเพลงต่ออีกสักเพลงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมาต่อนะครับกำลังตามครอบครัวอยู่ไม่รู้ว่าที่ไหนครับเดี๋ยวสักครู่นะครับขอขอนักร้องต่ออีกสักเพลงนะครับขอนักร้องต่อสักเพลง เอาตัวโตมา ร่วม ก็ขอแนะนำทุกท่านนะครับ คุณนุชสุภาพัฒน์นะครับ ภรรยานะครับภรรยาผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
เป็นก็ตำแหน่งตำแหน่งผบทบนะครับ แล้วก็
น้องรักค่ะ
แล้วก็ คนนี้ก็ชาคอนนะครับคนนี้ชาคอนแล้วก็คนนี้ก็ภรรยาของของบูชาคอนนะครับ ดรรุจิรานะครับดรแพรนะครับแพรนะครับก็คนนี้ก็ ชวกรนะครับเช่ชวกรนะครับ แล้วก็คนนี้ก็จำคุณสลันนะครับครับผมก็ที่บ้านนี้เราก็อยู่กันเท่านี้แหละครับ อยู่ อยู่กันหกคนนะครับก็ ผมก็ พูดถึงเออเดี๋ยวจะจะขอเล่าให้ฟังถึงเรื่องชื่อของของลูกชายนิดนึง คือคือลูกชายสามคนเนี่ย ก็เปรียบเสมือนกับกับคติประจำใจของผมแล้วก็ทั้งในเรื่องการดำรงชีวิต
อันนี้เครื่องเสียงนะไม่ใช่มืออาชีพ
แล้วก็เรื่องธุรกิจนะครับเพราะว่า ผมมีที่ยึดมั่นในใจอยู่สามข้อเลยครับข้อแรกเลย
เอฟเฟกต์เขาใช้ตอนร้องเพลงเท่านั้น
ชาคอนแต่ว่าผู้มีความเพียรพยายาม คือไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเราก็ต้องมีความเพียรพยายามทุกสิ่งทุกอย่างครับทั้งในเรื่องการงานทั้งเรื่องการใช้ชีวิตนะครับ คนที่สอง ชวกรก็แปลว่าผู้ที่มีเชาววัยไหวพริบเป็นเลิศนะครับ ก็มีความพยายามแล้วมีเชาววัยไหวพริบแต่เจ้าคนที่สามมาตั้งยากมากเลยคนที่สามเนี่ยคือชนสลันก็แปลว่าผู้ที่มีความซื่อตรงซื่อสัตย์ ก็สรุปแล้วหลักการในการดำรงชีวิตแล้วก็หลักการในการทำธุรกิจผมก็คือว่ามีความเพียรพยายาม มีเชาววัยไหวพริบพลิกแพลงได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องมีความซื่อสัตย์อันนี้คือเป็นที่มาของชื่อของลูกทั้งสามคนนะครับ ก็ นี่ก็ สวัสดีครับ
ขอบคุณแขกทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจากใจค่ะ
อะไรผมก็ก็เป็นคนที่พูดไม่เก่งเหมือนผมนะครับ เดี๋ยวก็
ครับก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับที่ ได้สละเวลามาร่วมงานวันนี้นะครับขอบคุณจากใจจริงครับขอบคุณมากครับ
ก็อยากจะขอบคุณเหมือนกันนะฮะก็เอ่อเข้าใจว่าวันนี้ร้อนแดดแรงมาก ก็ขอบคุณมากครับที่ที่มากันนะครับ
ต้องขอขอบคุณแขกทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับอ่าเชิญ เชิญคุณภรรยาสุดที่รักลูกๆที่เลิฟไปกินต่อนะลูก เอ่อไม่ว่า เอามาเอา คือคือไม่ว่าผมจะไปที่ไหนก็ตามนะครับทุกที่เลย ก็จะมีมีทุกท่านก็จะถามว่าเอ๊ะ สบู่เบนเน็ตเนี่ยมันมีความเป็นมายังไงมายังไงเป็นยังไงถึงถึงกลายเป็นสบู่เบนเน็ต ก็เดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับผมทำสบู่มาสามสิบกว่าปีเดี๋ยวผมจะใช้เวลาสามนาทีจะสรุปเล่าให้ฟังถึงความเป็นมาของสบู่เบนเน็ตครับ ก็เริ่มแรกนะครับเริ่มแรกความเป็นมาเริ่มแรกก็เริ่มจาก ผมเรียนจบจากคณะวิทยาศาสตร์เอกเคมีจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดก็เหมือนกับเด็กนักศึกษาจบใหม่ทั่วๆไปก็คือทำงานไปเรื่อยๆครับสารพัดทั้งเป็นเซลล์ทั้งทำงานโรงงานอะไรต่างๆนานาเนี่ย คราวนี้พออายุสามสิบ ผมก็คิดแล้วว่าเอ๊ะถ้าผมยังทำงานอย่างนี้อยู่ต่อไปเนี่ยมันท่าจะไม่รุ่งฮะเพราะว่าก็เป็นลูกจ้างมาตลอดก็เลยคิดว่าจะต้องออกมาเพื่อทำกิจการของตัวเอง นะครับคราวนี้ก็ก็เลยคุยกับทางภรรยาว่าเอาไงดีภรรยาบอกอ้าวออกมาเลยงั้นเธอมาก่อก่อธุรกิจก็ได้อ่ะผมก็เลยออกมาแล้วก็ใช้ ใช้ห้องห้องครัวตอนนั้นอยู่ทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับใช้ห้องครัวที่บ้านเป็นห้องแลบก็ทดลองทำสารพัดแล้วก็สินค้าหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น ยาสีฟันแชมพูสระผมยาย้อมผมอะไรต่างๆนานาเนี่ย ก็ทำสารพัดแล้วก็โดยที่ใช้ความรู้ที่เคยเรียนมานะครับก็ศึกษาโดยการเข้าห้องสมุดบ้างอะไรบ้างต่างๆนานาจนกระทั่งท้ายสุดก็มาคลิกที่สบู่ ก็ผมก็เชื่อว่าผมก็ทำสบู่ได้ดีที่สุดก็เลยคิดแล้วอ่ะดังนั้นเราก็ต้อง ต้องต้องทำโรงงานสบู่แล้ว ก็ก็เริ่มก็เริ่มทำโรงงานสบู่ขึ้นมาโดยตอนแรกก็เป็นทำเป็น โอ อี เอ็ม อย่างเดียวนะครับรับจ้างผลิตอย่างเดียว คราวนี้ มันก็มีเรื่อง ที่ผมก็ยังแปลกใจว่าทำไปได้ยังไงคือตอนที่หาลูกค้าตอนนั้นเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับหาลูกค้าเนี่ยเอ๊ะทำไงดีผมก็ลงทุน สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซื้อวิทยุทรานซิสเตอร์เครื่องหนึ่งพร้อมกับขับขับรถกระบะของผมไป ไปเลยทั่วอีสานแล้วก็เปิดฟังวิทยุไปว่าเขาโฆษณาอะไรกันบ้างโฆษณาอะไรกันบ้างโฆษณายาสีฟันโฆษณายาย้อมผมแต่เขาไม่ได้โฆษณาสบู่แล้วก็จำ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 ไว้อาศัยประมวลจำไว้แล้วก็ไปติดต่อได้ผลนะครับผมได้ลูกค้ามาสี่ห้าเจ้าเลยตอนนั้นก็เลยเริ่มไปเสนอสบู่เขาแล้วก็ เอาให้ทดลองอะไรต่างๆนานาก็ก็ได้ลูกค้ามา ก็ก็ทำทำไป ทำไประยะระยะใหญ่เลยครับก็ก็พอสมควรก็ตอนแรกก็ธุรกิจดีมากครับคือผมคิดว่าจะทำเฉพาะรับจ้างผลิตอย่างเดียว แต่พอทำทำไปทำมาปรากฏลูกค้าหายไปทีละเจ้าสองเจ้าเจ้าสองเจ้า เพราะว่าพอขายดีปุ๊บ เขาก็ทำเอง มันเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นมันเป็นจุดจุดหนึ่งของของอาการทำตัวเองแล้วผมก็เริ่มมาคิดแล้วเอ๊ะแม่ค้าขายไปอย่างนี้แล้วเราอยู่ได้ยังไงลูกก็ยังเล็กอยู่ไอ้เจ้าไอ้เจ้าเจ้าคนโตคนกลางก็ยังเล็กยังแบเบาะอยู่เลยขืนอยู่อย่างนี้ไม่ไหวแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อนมให้ลูกกิน ผมก็เลยอ่ะถ้างั้นเราก็ต้อง ต้องออกสินค้าของตัวเองแล้วล่ะต้องออกสินค้าของตัวเองสบู่เบนเนทก็มีจุดเริ่มจากตรงนั้นนะครับผมก็เลยประมวลดูทั้งข้อดีต่างๆนานาของสบู่ที่รับจ้างทำแล้วก็เอามาทำเป็นสบู่เบนเนทขึ้นมานะครับโดยใช้วิธีการตลาดแบบ แบบคนไม่มีตังค์นะครับตอนนั้นนะคือทุนในการโฆษณาไม่มีเราต้องยอมรับว่าเมื่อเมื่อเมื่อปีนั้นอ่ะ เมื่อปีสามสี่เนี่ยไอ้พวกอินเทอร์เน็ตพวกอะไรต่างๆนานาพวกโซเชียลเนี่ยยังไม่มี ผมก็เอ้ยทำไงดีล่ะผมก็ใช้วิธีการตลาดแบบป่าล้อมเมืองถึงลูกถึงคนถึงลูกถึงคนครับก็คือผมทำเป็นสบู่ตัวอย่างก้อนเล็กๆแล้วก็ไปแจกแม่ค้าตามตลาด อาศัยเราเราอารมณ์ดีหน่อยก็ไปแจกแม่ค้าบอกบอกเจ๊ครับใช้แล้วถ้าใช้ดีก็ช่วยบอกต่อด้วยนะครับพร้อมกับเอาไปฝากขายตามร้านค้าที่อยู่ในตลาดได้ผลนะครับได้ผลก็เลยด้วยคุณภาพของสบู่ก็เลยทำให้แม่ค้าเขาก็บอกต่อต่อไปก็ผมก็ทำนี้ไปทั่วประเทศนะครับ จนกระทั่ง ปีสามแปด ก็เลยคิดว่าเราต้องเข้าเมืองแหละ ทำไงดีล่ะ เพราะฉะนั้นก็ จะไปเสนอพวกห้างโมเดิร์นเทรดต่างๆนานาเนี่ยถ้ามีแต่ลำพังสบู่อย่างเดียวไปเสนอเขาเนี่ยเขาไล่มาแน่เลยก็บังเอิญก็ก็หาพรีเซนเตอร์ก็หากันหลายคนนะครับก็มาลงท้ายที่ที่คุณบุ๋มนะครับจริงๆอ่ะจริงๆจะเชิญบุ๋มมาด้วยแต่ว่าบังเอิญคุณบุ๋มจะเชิญบุ๋มขึ้นเวทีนะครับแต่บังเอิญคุณบุ๋มติดธุระด่วนก็ไปก่อนไม่เป็นไรคุณบุ๋มมาเป็นพรีเซนเตอร์ มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากครับกับกับพรีเซนเตอร์คุณบุ๋มเนี่ยแกมีอิทธิฤทธิ์มากเลยตอนนั้นเนี่ย ผมก็เลยเอาคุณบุ๋มเนี่ยไปถ่ายรูปแล้วก็ลงโฆษณาในหนังสือผู้สร้างผู้สมหนังสือทีวีพูซึ่งตอนนี้เขาเลิกไปแล้วนะครับก็โฆษณาสักพักหนึ่งแล้วผมก็ทำสติ๊กเกอร์ของคุณบุ๋มเนี่ยแปะตรงก้อนสบู่ สิ่งที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นมาในทันทีเลยครับท่านเชื่อไหมครับว่าจากยอดขายเนี่ยสมมติศูนย์แค่นี้นะครับพอเอาคุณบุ๋มแปะก้อนสบู่ปุ๊บปรากฏว่า ถึงหลังคาแล้วครับไม่ใช่ถึงหลังคาเฉยๆนะครับทะลุหลังคาไปถึงบนฟ้าเลย เป็นเรื่องเหลือเชื่อมากคุณบุ๋มแกมีอิทธิฤทธิ์สุดยอดครับก็ก็ต้องขอบคุณคุณบุ๋มไว้ด้วยนะครับแล้วก็เราก็สัญญาว่าจะอยู่กับคุณบุ๋มกันตลอดไปแต่เพื่อนแกไม่อยู่แล้วครับตอนนี้แกจะไปธุระแล้วนะครับก็ประมาณนี้แหละครับก็จะเล่าให้ฟังแล้วหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาก็ก็ทำการตลาดแบบนี้นะครับมีการโฆษณามีอะไรต่างๆนานาไปตามตามหลักสูตรของการตลาดทั่วๆไป นะครับก็ อธิบายให้ท่านฟังเท่านี้ครับเพราะว่าท่านถามกันมากเหลือเกินก็ถือโอกาสนี้อธิบายให้ฟังด้วยความเป็นมานะครับ ก็ตอนนี้ เดี๋ยวก่อนที่แล้วก่อนอื่นเนี่ยวันนี้ครับวันนี้ มีท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่มากันมากมายจริงๆเออผมผมเกรงใจท่านผู้ใหญ่มากเลยครับจริงๆอยากจะอยากจะเชิญทุกท่านเนี่ยขึ้นมาพูดขึ้นมาอวยพรแต่ด้วยความจำเป็นจริงๆครับเพราะว่าท่านมากันมากเพราะถ้าท่านขึ้นมาพูดเนี่ยผมว่า เอออาจจะอาจจะเรื่องเยอะอาจจะนานนะครับ ก็เลยสรุปว่าให้ให้คุณแม่พูดนะครับ แต่แต่ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ ทุกท่านจริงๆครับที่ที่ท่านให้ความเมตตาให้ความกรุณามาในวันนี้นะครับ ก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก่อนลงผมก็จะขอร้องเพลงคู่นะครับ เอ๊กับนี่เห็นแล้วก็แวบนี่ไงนี่ไงคุณเป็กกี้ครับ
หน้าที่นะคะ ถึงหนูจะไม่ใช่พรีเซนเตอร์ของสบู่เบนเน็ตนะคะ แต่บอกเลยว่าหลายโต๊ะที่หนูเดินไปถ่ายรูปด้วยมีแต่คนชมหนูว่าหนูสวย หลายคนก็อยากรู้ว่าเอ๊ะหนูมีเคล็ดลับอะไร หนูใช้สบู่เบนเน็ตค่ะ ไม่ได้แค่ฟอกนะคะ หนูทานเข้าไปเลยค่ะ ผิวหนูก็เลยดีค่ะนะคะ นี่แค่เห็นแค่หน้านะคะ อยากโชว์รักแร้ด้วยแต่กลัวถ้าอิ่มกันหรือยังนะคะ อยากให้ดูรักแร้ด้วยว่าสว่างหมดเลย ถ้าดูรักแร้แล้วยังไม่สะใจอยากให้ดู ไม่น่าจะดีนะคะ ไม่น่าจะดีนะคะคือเบนเน็ตจะใช้ได้ทั้งตัวเลย
ใช่ก็
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี
อะไรดีเป็กกี้ก็ว่าดีเลยครับก็อย่างนี้ที่บอกเป็กกี้บอกว่าเป็กกี้กินขึ้นไปด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะขอบอกหน่อยนะครับ กินได้นะเป็กกี้แต่ตายพี่ไม่รับผิดชอบนะ
ค่ะ เอ่ออันนี้ ก็หนูจะได้หยุดรับประทานค่ะถ้าคุณชายบอกว่าไม่รับผิดชอบก็โอเคงั้นหนูควรเบรกไว้ก่อนนะคะ บ้านใหม่สวยจังเลยหนูเห็นมีลิฟต์ด้วย
ครับมีแก้วด้วยนะ
โอ้เท่มากค่ะ
สมัยสมัยก่อนเมื่อสามสิบปีที่แล้ว พอเราพาลูกไปเที่ยวพาต้าไอ้พวกไอ้พวกพวกนี้ยังไม่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็พาไปเที่ยวพาต้าเด็กบอกพ่อพ่อนั่งที่แก้วนั่งที่แก้วดูคิงคองจะไปนั่ง
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ต้องมาตรงนี้ไม่เห็นเลยมันจะเหลืออะไรเลยมีแก้วแล้ว
ว่ามีลิฟต์แก้วอยู่ในบ้าน ขาดตั้งแต่คิงคองเท่านั้นเองอยากมาใส่ชุดมัดคอตให้จังเลยนะคะ อุ๊ยมีนักดนตรีด้วยเหรอคะ เชอรี่จะเข้าไปข้างในไหมคะ เป็นไวโอลินเหรอคะ โอเคค่ะ เชิญค่ะ พี่จะเดินทางไหนดีคะ
ก็
คะสักหนึ่งเพลงนะคะเป็นเพลงคู่นะคะ
ก็เหตุผลที่ผมร้องเพลงนี้นะครับ เพราะว่าในเพลงเป็นหนึ่งหนึ่งเพลงทุกเพลงนะครับ ผมว่าผมร้องเพลงนี้เพราะสุดนะครับ ก็เลยต้องร้องเพลงนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นท่านแขกผู้ทรงเกียรติคะ
ขออนุญาตร้องเพลง
กรุณาฟังให้ไพเราะค่ะ
ครับถ้าไม่ถ้าไม่เพราะก็ก็ขอให้เพราะนะครับ
ปรบมือได้นะคะ
ท่านจากกันไปแล้วใครกันเล่าจะมีแรง เข้าใจ เมื่อยามที่เราห่างไกล
หัวใจคนเหงา แสนเศร้าเพียงใด ก็ผ่านเธอไปเหมือนใจหลุดลอย
ก่อนอยู่เคียงกายแล้วใครกันเล่าที่เฝ้าวันหนาววันออกต่อกันเมื่อวันผ่านมา
รักยังชะ วันนี้ต้องลา
เจ็บตรงใจช้าเหลือเกิน
ต่อแต่นี้คงไม่มีแม้เงาทิ้งท้องฟ้าที่เคยหยอกเย้าใต้เงาจันทร์ที่เคยเคียงคู่
ทุ่งนาคงเหงาคงปวดคงร้าวน่าดูที่มันต้องมารับรู้ว่ายอดชู้จะไกล
ไม่เคยฟังอะไรเพราะขนาดนี้มาก่อน
ก่อนจากกันไปขอเพียงคำมั่น ว่าจะไม่คิดลืมกัน ยืนยันด้วยคำวาจา
ว่าเราจะรัก จะให้สัญญา ว่าจะกลับมาคู่กัน อันนี้พูดตรงๆนะคะหนูก็ไปมาหลายงานร้องเพลงคู่กับผู้ชายมาหลายคนมาก หนูไม่เคยได้ยินใครร้องเพลงนี้เพราะเท่าคุณชายมาก่อนเลยค่ะ
ให้เราดูว่าตรงนี้เป็นคลองแสนแสบและตรงนี้เป็นทุ่งบางกะปิ
หนูคือทองกวาว
แล้วก็เขาก็จะมีคนเอ่อไปตีโป่งใน
ต่อแต่นี้คงไม่มีแม้ เงาทิ้งท้องฟ้าที่เคยหยอกเย้าใต้เงาจันทร์ที่เคยเคียงคู่
ทุ่งนาคงเหงาคงปวดคงร้าวน่าดูที่มันต้องมารับรู้ว่ายอดชู้จะไกล ก่อนจากกันไปขอเพียงคำมั่น ว่าจะไม่คิดลืมกัน ยืนยันด้วยคำวาจา
ว่าเราจะรักจะให้สัญญา ว่าจะกลับมาคู่กัน ไพเราะมากๆสัญญาได้ไหมคะว่าเราจะกลับมา คุณชายจะต้องกลับมาและถูสบู่ให้ทองกวาวนะคะคุณชาย
จัดไปครับได้เลยครับผมต้องถามมาซ้อมก่อนนะครับ
ค่ะ มาได้ค่ะทองกวาวสัญญาว่าจะไม่ทำสบู่หล่นค่ะ
แล้วก็ตอนนี้อากาศมันร้อนนะน้องทองกวาว
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในทุ่งบางกะปิ
ค่ะ
แล้วเราก็มีนี่คลองแสนแสบ
ผู้ครองสวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะชวนน้องทองกวาวพี่ใส่ผ้าขาวม้าน้องใส่ผ้าถุงเราไปตีโป่ง
ได้ค่ะ ตีโป่งน้องไม่กลัวน้องกลัวตีหม้ออย่างเดียวเลยค่ะค่ะใจคอไม่ดีแค่ตีโป่ง คุณชายดูคนออกค่ะ ค่ะอีกสักเพลงไหมคะคุณชายอีกสักเพลงไหมคะ
เออเดี๋ยวขอเพลงเดียวแล้วก็ขอให้น้องทองกวาว
เป็นหนูหน้าที่หนูให้หนูหน้าที่ต่อ
ครับนั่งที่ครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือกับคุณชายด้วยค่ะ
ครับขอบคุณทุกท่านครับ
ทีนี้คุณชายลงไปแล้ว